อันนี้บานเพิ่มจริงๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหมห้องฟิตเนสที่เราเคยไปกันแล้วเนาะเขาบอกว่าขอมุมเล็กๆ ไว้ให้พี่ต่อยมวยกะว่ามีกระสอบหนึ่งอันเนาะเอาให้เขาดูเขาบอกว่าเอาให้พี่แค่นี้เองเหรอหรออะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าเอาไงดีก็เลยสรุปแล้วคุณแม่คุณย่าก็เลยบอกว่างั้นแยกออกมาเลยลูกก็เลยได้เป็นส่วนนี้ที่เพิ่มเติมขึ้นมา
ครับ
แสดงว่านี่คือสร้างขึ้นมาเพื่อครอบเวทีมวย
เพื่อเป็นเวทีมวยของเขาค่ะ
ให้พี่ดับโดยเฉพาะ
แต่ว่าจริงๆคือ
ยอด
<laughs> มุมเล็กๆของเขาค่ะ
แบบ เราเรามีลูกผู้ชายสองคนไงน้องเขาเล่นกีฬาได้แล้วก็กีฬามวยก็เป็นกีฬาที่ดีนะเ
ส่วนตัวด้วย
วางไปเท่าไหร่แม่
ออ
โอ้ย
โอ้ห้องนี้ ห้องนี้เท่าไหร่คะคุณคุณราฟ
เพราะมันโครงสร้างทั้งหมดนี่เลยอ่ะ
ห้องนี้จริงๆไม่ไม่น่าแพงมากนะเพราะว่าอุปกรณ์กีฬาเขาก็ราคามาตรฐานอยู่แล้วแต่ถ้าสร้างต้องถามคุณเอิญว่าว่าน่า
ฟิกอยู่แล้ว
โครงสร้างจะแพงหน่อยเพราะว่าพวกนี้
จะประมาณที่เท่าไหร่
ใช่โครงสร้าง
หนักค่ะแล้วก็มันต้องมันต้องใช้ใช้โครงสร้างเหล็กข้างบนเพื่อยึด
ใช่ อืม
ในกระสอบนี้ขนาดมากพี่ฟลอย ลองค่ะระวังข้างหลังระวังนะคะพี่ฟลอยเขาหมัดหนักนะคะ
S S
เออ
โอ้โหเคลื่อนไหม
S S
พี่เผือกเคลื่อนไหม
ไม่ไม่ดูดูแล้วมันแกว่งนิดเดียว
S S ไม่ไม่ถล่มนะฮะ เอ้านะมั่นคงนะ พี่ดีครับ ห้องนี้คร่าวๆ จากที่เราสืบมาราคาเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นบาท
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
ไม่ดี
ไปกันใหญ่แล้ว
ดีนี่ก็เชื่อคนง่ายอีกแล้ว
คุณมาเท่าไหร่
ผมว่า
ผมว่า
ห้าล้านอ่ะ
ได้
ได้ได้ได้
ได้ได้
ได้
ห้าล้าน
ได้
โครงสร้างได้ไอ้
นะ
ได้ค่ะ
แดงนี้ก็ต้องเท่าไหร่แล้ว
อันนี้ก็หลายหมื่น
ใช่